ครับ หนุ่มๆสุพรรณครับ ดูฮะ เขา เอารถลงน้ำครับไม่รู้ทางรถทางเรืองานเนี้ย โอ้โหใช้ร่วมกันครับทางเส้นนี้ฮะทั้งรถทั้งเรือ โอ้โหรถมันใจถึงนะ ดูก็ทำกันนะหนุ่มๆสุพรรณนะ เอา นี่อีกคนหนึ่งจะข้ามกันไม่ข้ามเดี๋ยวรถชนเรือแล้วครับพี่
ครับผม
<laughs> เอาข้ามไปข้ามไปจะข้ามก็ข้ามไปเดี๋ยวรถชนเรือแล้ว ไม่รู้มันทางรถหรือทางเรือกัน
ติดต้นไม้
โอ้โห แน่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 อยากโดนรถชนอยากโดนชน <laughs> โอเคครับ ดูทำกันครับ
กลับไปทีนี่โดนแล้วเนี่ย
นี่ครับกลุ่มให้กำลังใจครับสาวๆกลุ่มนี้ โอ้โห มาพักแพไม่รู้จะมา เจออะไรกัน <laughs> เอาลูกพี่ ลูกพี่ช้ารถชนแล้วนะ หลบนะ <laughs> มัวช้ารถเขาชนแล้วนะเขาเสร็จธุระแล้ว
หางทิ่มดิน
โอ้โห โบกทั้งหัวลูกพี่ โอ้โหโดนน้ำกระเซ็นเปียกซะละมั้งเนี่ยฮะ ดูนู่นดูนู่น ธุระไว้นะ โอ้โห
พี่ห่างเรือ
เอา
ไม่ได้กินหรอก
ครับผม เหตุการณ์อย่างนี้ โอ้โห ดูครับ สุดยอดครับคันนี้ โอ้โห โอ้โห ทุกคนให้กำลังใจกันอย่างดีครับ ลุ้นครับ <laughs> ลุ้น เดี๋ยวเล่นรถเดี๋ยวเล่นเรือ มาอยู่เกาะส่วนตัวครับ เกาะที่เอารถข้ามมาได้ <laughs> เปิดเจ้าแรกเลยนะเนี่ยทริปนี้ให้ได้ใช้เกาะเจ้าแรกเลยแล้วเอารถลุยมาครั้งแรกเลยเบิกทางเขาอีกโอ้โห เบิกทางให้ด้วยสุดยอด ฮะ
แต่ผมก็ยังไม่ถึงฝั่งอยู่ดี
โอ้ นี่ครับ
พยายามจำอยู่
<laughs> นี่ครับนี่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 
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับพยายามจะขึ้นฝั่งอยู่
โอ้โห <laughs> ผู้ชายพายเรือบ้านผมเรียกอย่างเงี้ย <laughs>
ลำบากมาก
โอ้โห ดูบ้านผมเรียกผู้ชายพายเรือ
ผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรือเลย
เสียปืนครับสาวๆ คนไหน
ความปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
มาไล่โด มาได้ดอง
โอเคครับสุดยอดครับ คณะหนุ่มๆสุพรรณ เก็บภาพบันทึกนะครับ